เวลา 40 ปี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวเมื่อวานนี้ทางสถานีวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยว่าการช่วยเหลือกลุ่มคนไทยโดยวิธีเจรจาในฝ่ายของรัฐบาลรวมถึงการขอพระราชทานอภัยโทษจะต้องรอให้จบขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมก่อน ส่วนกรณีการตั้งข้อหาเพิ่มกับนายวีระและนางสาวราตรีนั้นจะต้องดูรายละเอียดของข้อหาและขึ้นอยู่กับความร่วมมือของนายวีระด้วย
คิดว่ายังก็ต้องด้วยความหวังนะครับว่าภายในสัปดาห์นี้มันต้องมีความคืบหน้านะเพราะมันมองไปไม่ว่าถ้ามัน
ค่ะ
ยื้อไปอีกอาจจะเป็นกรณีที่ผิดไปจากกรณีของคุณวีระ
ที่จะต้องที่โดนเพิ่มข้อกล่าวหา
นะฮะที่มันเพราะมันอาจจะมีเพิ่มขึ้นมานะฮะนี่เราก็ต้องดูรายละเอียดว่าเขาตั้งข้อหาอย่างไร
ค่ะ
แล้วก็ทาง ทนายของเราเขาชี้แจงอย่างไรนะฮะโดยการที่ทางคุณวีระ จะให้ความร่วมมือให้ข้อมูลอะไรต่างๆเหล่านี้อย่างไรนะครับ
ค่ะ
นายธานีทองภักดีอธิบดีกรมสารนิเทศในฐานะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวถึงการประท้วงกดดันการทำงานของกระทรวงการต่างประเทศของกลุ่มมวลชนเป็นสิทธิที่สามารถทำได้แต่ขอยืนยันถึงการประสานช่วยเหลือกลุ่มคนไทยทั้ง7คนรวมทั้งการดูแลทุกสุขขณะที่ถูกควบคุมตัวในเรือนจำอย่างเต็มที่โดยไม่มีการเลือกปฏิบัติและพยายามชี้แจงให้รับทราบตลอดเวลา ขณะที่นายอัษฎาชัยนามประธานคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาฝ่ายไทยเปิดเผยถึงการพบกับนายวาคิมฮงประธานคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาฝ่ายกัมพูชาเมื่อวานนี้ที่กัมพูชาว่าเป็นการเดินทางไปเพื่อแนะนำตัวหลังมารับตำแหน่งแทนนายวศินทร์ธีรเวชยานที่ลาออกจากตำแหน่งไปในช่วงปลายปีที่แล้วโดยไม่มีการหารือถึงกรณีกลุ่มคนไทยที่ถูกกัมพูชาควบคุมตัว
เป็นสิ่งที่ดีเราไม่ขัดข้องอะไรนะ ตราบใดที่ จะ
ซึ่งบรรยากาศทั้งสองฝ่ายในการพบปะกันเป็นไปด้วยดีและได้ชี้แจงไปว่ารัฐสภาไทยยังอยู่ระหว่างการพิจารณาข้อตกลงชายแดนทั้ง3ฉบับ